โอ้ไม่ได้พากนะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยผู้เวียงโกซอรัส
โอเคว้า บานานาบาบานานาบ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 าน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 า โตเตโตจ้า
พวกนี้เขาทำอะไรให้หรือเปล่า
โอ้ไอ้โย่งเอ้ย
ว่าใครเป็นไอ้โย่งกันแล้วนายต้องหักเหมือนเดะเลย
โอ้ย
ไว้นายนี่มันแย่จริงๆ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บกกหูเจ็บที่กกหู
ตอนนี้ฉันไม่อยากใช้มันอีกต่อไปแล้วค่ะ
เฮ้ยผมหิวพอดีขอกินได้ไหมครับ
แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าในห้องเรียนของอีกฝ่ายเลย
หมออย่าบอกนะว่ามีแฟนอะ
เปล่าจะไปเล่นโดคังเว้ยเราไม่เคยบอกใครที่โรงเรียนเลยว่าที่บ้าน
และกูเค้กไง
เดี๋ยว
โอ้ยชุ่มคอ
มีเด็กผู้หญิงที่แดกเยอะขนาดนี้ด้วยเหรอขอบคุณแล้วตังยังไม่จ่าย
จับมันไปเป็นท่านี่มัน
แค่หลุดเลทเฉยๆฉันไปเติมเกมก่อนนะเดี๋ยวมา
คุณวากุริเข้ามานะบอกว่ามีธุระกับลูกมึงไปต่อยเขาวะ
คือว่าฉันขอเลี้ยงนะคะถึงว่าจะเป็นร้านคุณก็ตาม
โจกรับพิบาลที่กลางใจปะทะผู้เวียงโกซอรัส
โอ้โหน่ากินชิบหาย
แต่ก็ชอบแดกสินะ
โคตรแซ่บเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เราไม่อยากรู้จักเลยฮะ
เจ๊ตะหลิวอยู่ไหน
โอ้ยเขิน
ขี้โม้
ใจเต้นขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ
ไอ้โรคจิต
ที่ผ่านมาก็แบบนี้ไอ้เหี้ยนี่ไม่หวังเหยียดกู
โอ้ยเขินโอ้ยอย่าสบตาขอโทษที่สบตา
ไม่เข้าใจเลยเว้ย
เดินจากร้านใกล้นิด งั้นขอตัวนะคะ
โม
เป็นกันเลยดอกกี้ดอกกี้ขึ้นมานะคะ
เสียงตอแหลจังไม่ใช่ได้ไหม
13 ปี
เยอะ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 
หมอนั่นก็มันก็บักคนสู้จังอ้ายนะ
ใช่เห็นว่าหมอต้นเนี่ยมันเกย์เพื่อนจนตูดบานเลยฉันเปลี่ยนใจแล้วเว้ยมาทำอะไรสุกุนะ
นิ้วสุกุนะยังอยู่ดีไหมคะไม่ใช่ว่าผิวในทาโร่คุณสักหน่อยที่ปกป้องนิ้วสุกุนะไม่ได้
ไม่ใช่สุกุนะเว้ย
คนที่แดกนิ้วสุกุนะได้
บอกแล้วไงว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะฉันยังไม่ได้พูดเลยนี่นาเขาดูเหมือนสุกุนะน่ะ
โอ้โหพูดอยู่กับตา
บายบายลินดาโลกูคราวหน้าเรามากินเค้กด้วยกันนะคะ
โอ้ตอนตอนแหล
โอ้ยเขากอด
เอาหวังนี่ว่า
1 ทุ่ม 10 นาที
ทุย
ระหว่างจังเลย1 ทุ่ม
ขอบคุณนะ
เสียงตอแหลแท้ถึงเวลาเปิดบ้านการแสดง ยืย ไม่ได้เด็กกว่าเราเหรอเฮ้ยไอ้นี่แม่งไอ้เหี้ยไปโดย ให้เสียงภาษาไทยโดยสุนทรภู่ปะทะผู้เวียงโกซอรัส
ให้เสียงภาษาไทยโดยป๊อกกี้
ไม่อยู่
ใช่
หนูจะพากดีๆละ เอ้าไอ้สัตว์
ไม่เชื่อ
เมื่อกี้ยังนิ้วสุกุนะอยู่เลย
ยืยจะเป็นเด็กโรงเรียนของโรงเรียนคิเคียว
อันนี้เอหรืออืด โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วแม่งวันนี้ฉันฟิวขาดจริงๆแล้วเว้ย
นายต้องพูดว่าเขาได้ที่นี่
โอ้ยหนุ่มฮอตดึงจะเลย ว่าหลานน้ำไฟเข้ากองมันอะ
โดนนิ้วสุกุนะเข้าไปชนอะไรวะเนี่ย
ชน
กูเป็นผู้สืบทอดปราณตะวันไม่ใช่เพราะแบบนั้นโว้ย
เป็นอะไรเป็นที่อะไร
เราแม่งมารยาทแย่
ก็รู้ตัวนี่
อ้าว
แล้วกูคิดไง
อร่อยชิบหายเลยห แม่งเฟรนช์ฟรายไม่รสชาติเหมือนมันอะไรวะ ว้าว
แปลกตาจังเลยอ่ะนั่นมัน
น้องน่ารักมากเลย
อะไรเนี่ย
ทำไมถึงยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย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 แง่หรอ
เปลี่ยนภาษาไอ้กิมเบิร์ดเหรอ
วันนี้ไอ้หมอนั่นมันพูดไม่เป็นภาษาทำยังไงดี
ที่บอกว่ารอเนี่ยรอใครอยู่วะโอ้ยโอ้ยไอ้อ้าวติดคอกูอ้า
เลิกพูดภาษาแองกี้เบิร์ดได้แล้วนายนะ ขอโทษครับ
ตายเลยเว้ยไม่เอาอย่างงี้ออกนะไม่เอา
ฟังไม่รู้เรื่องอะ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ โอ้ยเจ็บปาก
อย่ามาแตะตัวนะคะชะนีจะเดิน
เฮ้ยลืมมารยาทไปท้องแม่เหรอไว้ฝาไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝาก
นี่เรนทาโร่นายก็เห็นเอ้ย
แล้วจะหล่อทำไมวะ
ตาแปลกๆเฮ้ยหล่อไม่ได้เหรอ
ไม่หล่อนี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย
โรคจิตภัยสังคมอีหลาโซดาป๊อปสาวสมหน่อยโซดาป๊อปคอยคิดฮอแต่เจ้าเด้อทุกยศที่คอยดื่มเจ้าอีหลาโซดาป๊อป
เห็นว่านายร้องเพลงเอาเอาสู้อีกอ้าวอีวาเดโบไม่ได้
อย่าไปคบกับใจเยอะอย่าให้ เอาหน้าถ้ามีอะไรก็บอกกันได้ทุกเมื่อเลยนะยกเว้นเรื่องยืมตังค์
ยืมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จนฉันเริ่มให้นายแล้วคีย์สูงเปี้ยเลย
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ใช่
โทษทีนะที่ทำให้เป็นห่วงนะ
อุ้ยต่อยแล้วตัวเธอทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เธอเถ่านี่
ความระหองระแหงของ
ซับเดตฟิกมันกล่าวไม่ต้องไปอ่านอย่างนั้นก็ได้ครับ
จะกลับดึกขนาดนี้ก็ช่วยส่งบอกกันหน่อยเด้อเอ๊ะโอ้ย
โอ้โหหิว
โอ้โหหนูหิวแล้วลูก
โอ้โหแม่นะแม่ถามว่า
เรามากินด้วยกันไหมครับ
โอ้ยได้เลย
ไอเปโด
เปโด
ค่ะเพื่อนคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
หมอนั่นมันไม่เป็นไรหรอก
เจ็บไอ้สัตว์
เป็นแทงนี่เอง
กูเจ็บบอกเขาทีกูเจ็บ
ตอนที่เห็นคุณวาคุริผมดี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 เกยบ้าเอ้ยเผลอพูดออกมาเลย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะทำไมล่ะกลับก่อนนะคะตกตักตึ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 กฉันนึกว่าจะมีโอกาสได้รู้จักกับสุคุนะแล้วแท้
ก็บอกว่ากูไม่ใช่
เสียใจ
กูไม่ใช่
แม่เล่นม้าบ่อยมากเลย
แม่เล่นม้าเป็นตัวหรือม้าเป็นเม็ด
ม้าเป็นตัว
โดย
แม่เล่นม้าเป็นตัวแม่ แม่เรียก
หนอของหนอทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
เสือกไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้สัตว์ แต่แค่
เวลาเพื่อนๆที่จิโดริคุยกันสนุกปาก
โอ้ยใครวะ
ขี้เกียว ปกติผมไม่ค่อยคิดอะไรเยอะหรอกครับถ้าหากใครมาพูดใส่ร้ายคุณวากุริผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะฮะขอโทษที่คุณจะสนเรื่องของโรงเรียนและไม่ได้ใส่ใจเรื่องคุณวากุริผมดีใจเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหนินทาโร่คงเสียงเมื่อกี้อะเหมือนมิกกี้เมาส์เลยมันคือแบบนั่นแหละ
รู้แล้วครับ
ส่วนคุณคือมิกกี้เมาส์ในร่างนินทาโร่คุณยังไงล่ะที่เกี่ยวน่ะคือเสียงมึงต่างหากล่ะ
อร่อยไหมครับ
สุดยอด
เมื่อเช้ายังไม่มีใครมาใช่ไหมคะ เปิดออกมาเซ่อุ้ยดิน่ารัก ดึงดังโดปามีนดึงดังโดปามีนแหงนคอจนเจ็บแล้วค่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยสุนทรภู่ผู้กวีขี่ฮอนด้า